คหบดีทั้งหลาย โทษแห่งศีลวิบัติของคนทุศีล ห้าประการเหล่านี้ ห้าประการคือ คหบดีทั้งหลาย หนึ่ง คนทุศีล มีศีลวิบัติแล้ว ย่อมเข้าถึงความเสื่อมแห่งโภคทรัพย์เป็นอันมาก ซึ่งมีความประมาทเป็นเหตุ นี้เป็นโทษข้อที่หนึ่ง แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล สอง เกียรติศัพท์อันชั่วของคนทุศีล มีศีลวิบัติแล้ว ย่อมกระชอนไป นี้เป็นโทษข้อที่สอง แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล สาม คนทุศีล มีศีลวิบัติแล้ว จะเข้าไปสู่บริษัทใดๆ คือ ขัตติยบริษัท พราหมณบริษัท คหบดีบริษัท หรือสมณบริษัท ย่อมครั่นคราม เก้อเขิน นี้เป็นโทษข้อที่สาม แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล สี่ คนทุศีล มีศีลวิบัติแล้ว ย่อมหลงกระทำกาละ นี้เป็นโทษข้อที่สี่ แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล ห้า คนทุศีล มีศีลวิบัติแล้ว เบื้องหน้าแต่การตายเพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงอบาย ทุคติ วินิบาตนรก นี้เป็นโทษข้อที่ห้า แห่งศีลวิบัติของคนทุศีล คหบดีทั้งหลาย เหล่านี้แล คือ โทษแห่งศีลวิบัติของคนทุศีลห้าประการ